เดี๋ยวฟังเสียงก่อนแป๊บนึง สวัสดีครับ ตาแมว ตาแมว ผมได้ Cat Eye มาอีกแล้วนะครับผม Cat Eye น่าเล่นมาก เป็นแบรนด์ที่ผมเองก็ชื่นชอบเหมือนกัน <laughs> ได้เล่น Cat Eye เหมือนได้เล่น Martin นะครับ คือจริงๆ Cat Eye อ่ะผมว่าหลายคนที่เล่นกีตาร์ ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม ผลิตที่โรงงานโตไกตัวนี้นะครับผม แล้วก็ CF Martin ส่งวัสดุไปผลิตจนทำกีตาร์ Martin จนทำมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันผลิตเป็น Cat Eye ออกมา น่าจะ 1973 72 อะไรสักอย่างนี้แหละ ลองศึกษาดู คนญี่ปุ่นเล่น Cat Eye เหมือนได้เล่น Martin เขาบอกเขาเรียกเลยว่าเป็น Martin ญี่ปุ่น <laughs> เสียงดีนะ รุ่นเบอร์เล็กๆก็เสียงดีเหมือนกันนะครับผม โอ้โห เล่นแล้วเพลินดี เสียงดีมากเลย อันนี้ผมใช้แค่สายธรรมดานะ สายไม่กี่บาทหรอก สายชุดละ 60-70 นะครับผม ผมแนะนำให้นะ เอาไปเปลี่ยนสายใหม่ แต่กีตาร์ไม่ต้องเอาไปเซ็ตนะ เพราะว่าผมเซ็ตให้เรียบร้อยหมดแล้ว โอเค Cat Eye CE 300 นะครับผม Made in Japan ตัวนี้ สวย ผมว่า หลายท่าน นิยมเล่นกันเยอะเลย Cat Eye นะครับผม ตั้งแต่ถ้า เมื่อก่อนผมเริ่มเล่นกีตาร์ใหม่ๆอ่ะ สมัยเด็กๆเนี่ย ผมเห็นแบรนด์เนี้ยกับแบรนด์โจโจ้ Cat Eye เมื่อก่อนผมยังไม่รู้เลยว่า Cat Eye มันคือแบรนด์ของอะไร มันมาจากประเทศอะไรนะครับผม โอเค CE 300 นะครับผมสภาพสวยเลยสภาพขาวโป๊ะเลยสะอาดนะครับผมด้านหลังอาจจะมีฝ้าจางๆเล็กน้อยอ่ะลูกค้าดูตามนี้เลยโอเคผมไล่จากหัวก่อนแล้วกัน นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมหัวสวยลูกบิดสวยมากนะครับผมขัดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม binding สวยเลยนะครับผมไม่มีหลุดลอกนะครับ inlay นี่เป็นรูปตาแมวด้วย <laughs> ตัวนี้ คอจะเป็นไม้มะฮอกนะครับผมคอสวยเลยนะครับไม่มีเยินนะครับผมคอสวย โอเค ลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับ ข้างหลังเป็น rosewood นะครับผมอาจจะมีฝ้าจางๆจริงๆมันมองมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมแต่ว่าไฟมันส่องมันก็เลยให้เห็นชัดผมพยายามที่จะให้ไฟมันส่องให้เห็นชัดๆนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะเนี้ยลูกค้าดูคลิปแล้วก็ดู รูปไปด้วยแล้วกันจริงๆมันไม่น่าเกลียดครับผมให้สำหรับคนที่รับได้ก็แล้วกันนะครับโอเคข้างๆสวยเลยนะครับ เป็นลาย rosewood นะครับผมเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมข้างหน้านี่สวยเลยนะครับสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์10เต็มที่ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผมเล็กๆน้อยๆ โอเค ข้างหน้าสวยนะครับผมตัวเนี้ย touching ต่ำเล่นดีกำลังดีเลย sound อุ่นๆนุ่มๆใสๆ ไม่ใสโดด เนี่ยหากีตาร์หาโทนเสียงแบบนี้เล่นน่าเล่น โอเค ก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมตัวนี้ก็สวยเลย รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปนะครับผมโอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,300 นะครับผม Cat Eye CE 300 Japan ค่าส่งและรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยลองอ่านรายละเอียดดูนะครับผมมีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางปลายทางก็ค่าส่งมันอยู่ที่250ปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลยนะครับผม Cat Eye น่าเล่นมากนะครับผมเล่น Cat Eye คิดถึง Martin เลย เหมือนได้จับกีตาร์ Martin <laughs> โทนเสียงใกล้เคียงกัน โอเคฝากด้วยนะครับสวยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ